ครับเอานี่สัญลักษณ์แทนลุงยอดสังรุ่งเรืองเนาะ ไม่น่าเดินกระตอกกระแตะตลอด <laughs> ตามอายุ
กล่าวขอบคุณหน่อยไหม
ครับ ขอบคุณครับขออนุญาตท่านรองแม่ทัพภาคที่3ท่านอยากจะพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรในช่วงครับ
นาทีเดียวครับ กองทัพภาคที่ 3ต้องขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกร กลุ่มชาวนาผู้ปลูกข้าวปลอดสารพิษตำบลทุ่งใหญ่อำเภอโพธิ์ประทับช้างจังหวัดพิจิตรแล้วก็กลุ่มผู้สนับสนุนนะครับที่ซื้อข้าวจากชาวนาแล้วก็มามอบให้ร่วมกับชาวนาของ ตำบลทุ่งใหญ่อำเภอโพธิ์ประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะครับรวมทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรด้วยที่ได้มอบข้าวจำนวนนี้ข้าวจำนวนนี้จะแบ่งเป็น3ส่วนนะครับส่วนหนึ่งจะเอาไปให้กองกำลังนเรศวรซึ่งรับผิดชอบชายแดนด้านจังหวัดตากและแม่ฮ่องสอนอีกส่วนหนึ่งจะมอบให้กับกองกำลังผาเมืองซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ชายแดนจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลก นะครับโดยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะไปมอบให้กับทางชก.หน่วยเฉพาะกิจยะลานะครับซึ่งมีทหารของกองทัพภาคที่ 3จำนวนประมาณเกือบ 5,000 คนที่ไปอยู่ที่ยะลานะครับก็ข้าวจำนวนนี้จะไปมอบให้ทหารปฏิบัติการที่อยู่ตามแนวชายแดนเหนือสุดและใต้สุดนะครับซึ่งข้าวคุณภาพนี้ถ้าทหารรับประทานไปแล้วก็คงจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสายตาดีที่จะมอง ภัยคุกคามต่างๆที่จะลุกล้ำเข้ามานะครับแล้วก็จะให้ทหารเหล่านั้นได้มีคลิปมาขอบคุณพี่น้องชาวนาของตำบลทุ่งใหญ่อำเภอโพธิ์ประทับช้างกับกลุ่มผู้สนับสนุนด้วยนะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้เห็นความสำคัญตรงจุดนี้ ขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับท่านผู้ว่าครับ